ลุงดำพยากรณ์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ อย่างที่ แจ้งเตือนแล้วก็เฝ้าระวังกันนะครับว่าพายุ Depression เนี่ยที่เกิดที่บริเวณทางทิศตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยจะพัดเข้ามาไทยหรือเปล่าครับตอนนี้ คาดว่านะครับว่าจะไม่เข้าครับแล้วก็จะเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือครับเข้าไปทางคาบสมุทรเกาหลีแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นแทนนะครับ พยากรณ์อากาศประจำวันลักษณะอากาศทั่วไป ใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และประเทศไทยโดยมีร่องมรสุมกำลังอ่อนพาดผ่านลาวและเวียดนามตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนลดลงอันหนึ่งพายุระดับหนึ่งบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งคาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนตัวไปทางคาบสมุทรเกาหลีและประเทศ ญี่ปุ่นแทนพายุนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาวันนี้ถึง 12 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับภาคเหนือเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากและกำแพงเพชรภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมฆเป็นส่วนมากและมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนคร ราชสีมา และบุรีรัมย์นะครับ ภาคกลางเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนมากจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีอุทัยธานีและนครสวรรค์ ส่วนภาคตะวันออกเนี่ยเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ส่วนมากจังหวัดสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตรนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเมฆเป็นบางส่วนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนมากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลา ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ1เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงากระบี่ตรังและสตูลทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ2เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเมฆเป็นส่วนมากมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ประมาณ 26-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 34-36 องศาเซลเซียสประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา มาดูปริมาณฝนนะครับจากโมเดลจากเว็บไซต์ windy.com ครับ มาดูการคาดการณ์ว่าพรุ่งนี้ฝนจะตก ที่ไหนบ้างครับ อย่างที่บอกนะครับลมมรสุมเนี่ยลมของ ฝนเนี่ยมันมาจากอ่าวเบงกอลนะครับมาทางทะเลอันดามันนะครับพัดมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือขึ้นไปทางภาคเหนือเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวัด สีเขียวเนี่ยครับพวกนี้ ก็จะมีปริมาณฝนตกนะครับเรามาไล่แต่จังหวัดดูนะครับเริ่มที่สีเขียวข้างบนเนี่ยครับจังหวัด เรามาดูที่แม่ฮ่องสอนกันนะครับ แม่ฮ่องสอนเนี่ยครับฝนครับ การคาดการณ์นะเริ่มแต่วันนี้แหละครับจะมีฝนตก จนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ มาดูที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับฝน ไล่ในรายชั่วโมงเลยครับ การคาดการณ์48 ชั่วโมงข้างหน้านะครับเห็นไหมครับฝนเนี่ยจะเริ่มตกตั้งแต่บ่าย 2 โมงของวันนี้ แล้วก็หยุดประมาณ 5 โมงแล้วก็เว้นช่วงไปก็จะมีตกของวันเสาร์อยู่ครับที่แม่ฮ่องสอนครับ ต่อไปไปดูที่เชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่เนี่ย ฝนเนี่ยจะเริ่มมีตั้งแต่วันนี้ครับวันศุกร์จนถึงวันพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับ มาดูที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ฝนเป็นไงบ้างครับ ไล่ดูแต่ละชั่วโมงนะครับเนี่ยฝนนะครับคาดการณ์ครับฝนก็จะเริ่มตกตั้งแต่บ่ายโมงวันนี้ ตกไม่มากนะครับแล้วก็หายไปแล้วก็เริ่มตกพรุ่งนี้อีกก็ประมาณเที่ยงถึงบ่ายของวันพรุ่งนี้นะครับ สังเกตก็คือสีเขียวนะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์ จากเว็บไซต์นะครับต่อไปมาไล่ดูข้างล่างนี่ครับ จังหวัดอะไรครับ ลองมาไล่ดูที่ กาญจนบุรีนะครับ ไล่ดูไปที่จังหวัดกาญจนบุรี กาญจนบุรีเนี่ย วันนี้วันศุกร์ฝนยังไม่มีเท่าไหร่ครับจะมีเยอะพรุ่งนี้ครับช่วงวันเสาร์เนี่ยจะมีฝนนะ มาปริมาณน้ำฝนกันนะครับไล่ดูเป็นรายชั่วโมงแล้วกันจะได้ดูง่ายๆครับเห็นไหมครับพรุ่งนี้ ตอนเช้าก็มีฝนปล่อยๆครับแต่เริ่มตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายเนี่ย ปริมาณฝนก็จะเยอะนะครับปริมาณน้ำฝนสูงสุดเนี่ย จากในกราฟดูเนี่ยประมาณ 2.1 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ต่อไปได้ไปดูที่จังหวัดตากนะครับจังหวัดตากฝนเนี่ยเริ่มมาเนี่ยนะครับ เริ่มมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วครับ ไปดูที่อำเภอแม่สอดแล้วกันครับไปดูที่แม่สอด ฝนตั้งแต่เที่ยงวันนี้แหละครับ ดูกราฟรายชั่วโมงกันไป ฝนมาครับเนี่ยครับ ตั้งแต่ เที่ยงถึงบ่ายวันนี้มีฝนหนักแล้วพรุ่งนี้ก็มีฝนปล่อยๆลงไป ก็คือจังหวัดที่มันอยู่เจอฝนก่อนเนี่ยมันก็จะตกหนักแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเบาส่วนที่จังหวัดที่เบาก่อน แล้วพรุ่งนี้ก็จะตกหนักนะครับเพราะว่ามันเป็นทิศทางมาจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ตะวันตกเฉียงใต้นะครับไล่ขึ้นมาจากอ่าวเบงกอลนะครับตรงนี้ครับ เนี่ยจังหวัดมันจะไล่ขึ้นไปอย่างเงี้ย ในพวกที่เจอแนวฝนก่อนก็จะตก ฝนที่ตกก่อนแล้วก็ไล่ไปข้ามไปแต่ละวันนะครับ ต่อไปไปดูจังหวัด กรุงเทพมหานครแล้วกันนะครับไปดูกรุงเทพเนี่ย วันนี้ วันศุกร์ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับจะไปหนักก็วันเสาร์นะครับ ไปดูที่กราฟรายชั่วโมงแล้วกันนะครับของกรุงเทพ เนี่ยครับ ของวันศุกร์ก็ไม่เท่าไหร่จะไปหนักตอนวันเสาร์นะครับช่วงเวลาบ่ายๆนะครับ ต่อไปได้ที่จังหวัดระยองนะครับไปดูที่ระยอง เนี่ยครับระยอง ไปดูปริมาณฝนวันศุกร์ก็ไม่เท่าไหร่ครับจะเยอะก็วันพรุ่งนี้ครับ ไปดูปริมาณฝน บ้านสวนหลวงนะครับไปดู พรุ่งนี้ครับโอ้โหเยอะเลยครับ นี่ครับ 7.9 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงเลยครับพรุ่งนี้ระยองนี่ก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ต่อไปไปดูที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้ไม่เท่าไหร่ครับก็วันพรุ่งนี้ครับฝนน่าจะเยอะนะครับ ที่หัวหิน เป็นไงบ้างครับพรุ่งนี้ หัวหินก็มีฝนนะครับพรุ่งนี้เริ่มแต่บ่ายเหมือนกัน ต่อไปที่ จังหวัด ยะลาครับยะลา ฝนก็เริ่มตั้งแต่เย็นวันศุกร์เนี่ยครับแล้วก็ตกไปจนถึงเช้าวันเสาร์นะครับ ไปดูกราฟรายชั่วโมงนะครับ เนี่ยครับก็คือวันเสาร์ วันศุกร์นี่มีตกนิดหน่อย ก็จะเริ่มไปวันเสาร์นะครับ ใครที่สนใจอยากจะ ทราบ ฝนว่าจะตกตรงไหนบ้างนะครับก็แจ้งมาได้นะครับทางคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวถ้าเรา ดูเสร็จเราก็จะแจ้งเตือนในคลิปต่อไปให้นะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ